อันนี้
ฉันพบกับ stage ที่มีทีใส่ชูเบลกันนะลูกอะ
อัน
แบบ
นี้ดูได้ไหมอ่ะ
นี้
อ๋อ
น่าจะตุ๊กตา
อ๋อแล้วหมุน
หมุน
ถูก
หมุน
WS คือหมุน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วฉันอยู่บนโลกนี้
เออ
มีเพลงอะไรเกี่ยวกับอวกาศบ้างปะ
เมื่อกี้คือแบบ
เอ้ย ฉันกำลังเอ้ย
ชาตินี้มีเพียงแค่
มีเพียงแค่เรา
แค่เรา
เราจะเอาไหม
จะเอาไหม อ๋อ โอเคห้องนี้มีอะไรไหมนะ
โอเคนะเราไม่คานกลับไปห้องน้ำนะแม่
เออไม่ค่ะนะแม่
เมื่อกี้คานมาทางไหนยังไม่รู้เลย
ใช่ อุ๊ยมีตู
อุ้ยมีล็อก้เกอร์
แสดงว่า
เรา ลองซ่อนไหมซ่อนไหมคะคุณซ่อนได้
ซ่อนเลยแม่
ตอนไปก่อนฝึกเนี่ยเรา
ฝึกฝึก
ฝึกก่อน
เออเรา
เออมันเป็นเกม strategy เออมันไม่ใช่เกมแบบผีเผลออะไรล่ะมันเป็นเกมวางแผน
เดี๋ยวเรากลับไปซ่อนจริง
ใช่
ปรากฏออกไปแพ้มาอุ้ย ไม่ใช่ทาง พี่บอกแล้ว เฮ้ยนางแอบอ่ะ อ้าวนี่ไงเปิดประตูเสร็จแล้วซ่อนที่ตู้อย่างไว้แสดงว่าเมื่อกี้เราทำถูกแล้
เห็นไหมพี่เจนม่วงมาเล
ว โอ้ย
ย
ออกก่อนแล้วค่อยเข้าใหม่
อ๋อ
ใครมันจะไปเข้าทันอ่ะพี่มันตกใจอ่ะ
เมื่อกี้ ตกใจมากเขาบอกเฮ้ยยืนบ้า
โอ้ย เมนูละ
ไม่เป็นไร
ไม่เล่นแล้ว
ไปแล้ววันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะมาเล่นมาดูพี่เล่นเกมแต่งตัวดีกว่า
เย้
ไมเกรนขึ้น
เอา โอ้
เออเพิ่งซื้อเลยเนี่ยซื้อเพื่อเล่นตอนนี้เลยใช่
จริงเหรอ โอ้